แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้พากย์เสียงลาวนะคะรอบวันพุธที่ 17 กันยายนก่อนที่จะรับชมนะคะแนวทาง ย้ำเตือนทุกคลิปไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันดูแนวทางใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมทุกๆข้อมูลที่แม่ศรีนวลได้นำเสนอด้วยนะคะ เมื่อวานใครไม่ได้โชคกับไทย ขอให้ได้กับตำลาวนะคะ ปังๆทุกงวดเลยเนาะมาดูเลขตารางหน่อยค่ะ วันนี้ 17 กันยายนตรงกับวันพุธ ข้างแรม 10 ค่ำเดือน 10 ปีมะเส็ง ตัวเลขตารางที่แม่ศรีนวลจะนำเสนอ 461928 นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวเหมือนเดิมเนาะ ให้สังเกตดูที่การจัดวางนะคะ ก็จะชอบมาใกล้ใกล้ๆกันเนาะมี 4 มี 6 มี 1 มี 9 มี 2 มี 8 นะคะ ทุกคนฝากพิจารณาตารางตำราด้วย อันนี้คลิปแรก แอดมินฝากสมาชิกจับเลขตารางแล้วก็คอมเมนต์ให้แอดมินทีเนาะ หรือว่าใครฝันดีๆนะคะ อยากแบ่งปันความฝันก็คอมเมนต์ได้นะคะ โอเคนะทุกคนตาราง 461928 ฝากจับด้วยจ้า
ส่วนแนวทางนะคะตำราของลุงไก่ค่ะ แล้ววันจันทร์ที่ 15 กันยายน รู้สึกว่าห่างหายไปนานเนาะทุกคนเท่าที่แอดมินจำได้อยู่แล้วก็มานำเสนอให้เด่น 2 มานะคะ 28 มาบน ผลตำราวแอดมินโชว์มุมบนซ้ายมือนะคะ ผลตำราวมุมบนซ้ายมือ 4 ตัว 68 28 ลุงไก่สอบผ่านบน 28 เด่นเข้าที่ 2 ส่วน 17 กันยายน ลุงไก่วันนี้ให้เด่นลาวพัฒนาคือ 3 จับคู่มีทั้งหมด 3 คู่นะคะ ก็จะมีที่ 34 35 แล้วก็ 39 ค่ะ 34 35 39 นะคะ 3 คู่ลุงไก่ร่ำรวยฝากพิจารณาเหมือนเดิมเนาะ
ต่อด้วยล็อกลาวค่ะ
ล็อกลาวดูงวดวันจันทร์ที่ 15 ก่อนเนาะ ตัวเด่น 8 นะคะ มาทั้งบนแล้วก็ล่าง จับคู่ 82 เป็นตัวกลับบนออก 28 สูตรสอบผ่านเนี่ยสำหรับตำราของล็อกลาว แม่ศรีนวลก็ไปห้ามานำเสนอให้ต่อนะคะสำหรับงวด วันพุธพุธที่ 17 กันยายน ล็อกลาวให้เด่นมา 2 ตัวคือ 0 แล้วก็ 8 จับคู่ 2 ตัวชุดเต็ม 04 05 06 07 84 85 86 แล้วก็ 87 นะคะ 04 05 06 07 84 85 86 แล้วก็ 87 ค่ะล็อกลาววันจันทร์เข้า 8228 นะทุกคนทางอาจารย์สุพันธ์นะคะ
ต่อด้วยแนว
อาจารย์สุพันธ์รอบวันจันทร์ตัวเด่น 2 มานะ จับคู่ 82 นะคะ เป็นตัวกลับ บนออก 28 นะคะเข้าเนาะตำราของอาจารย์ ส่วนงวดวันพุธวันนี้ 17 กันยายน อาจารย์สุพันธ์นะคะให้ตัววิ่งคือ 4 แล้วก็ 7 4 ตัวก็จะมี 6 4 5 7 ชุด 3 ตัว 4 5 7 5 6 7 ค่ะ จับคู่ 2 ตัวชุดเต็มที่ 5 4 5 7 6 4 6 7 7 4 แล้วก็ 2 7 นะทุกคนเน้นที่ 57 แล้วก็ 67 เนาะถ้าเบิ้ลนะคะตามสูตรของอาจารย์ก็คือ 44 แล้วก็ 77 วันจันทร์เข้าบนลุ้นต่อวันนี้นะคะ ส่วนอาจารย์ธนาค่ะ อาจารย์ธนารอบวันจันทร์หลุดนะคะ ตัวเด่นไม่เข้าจับคู่ไม่เข้าเนาะส่วน 17 กันยายนวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้เด่นที่ 3 แล้วก็ 2 จับคู่ 73 63 83 72 62 แล้วก็ 33 เนาะ 73 63 83 72 62 แล้วก็ 33 3 ตัว 673 แล้วก็ 373 นะคะชอบใบไหนตามดูใบนั้นได้เลยนะคะทุกคน ต่อด้วยมะยมแดงนะคะมะยมแดงรอบวันจันทร์ อาจหลุดนะคะ งวดวันที่ 15 กันยายนเนาะแอดมินขออนุญาตตามต่อให้ 17 กันยายนมะยมแดงให้เด่นตำลาว 7 จับคู่นะคะก็จะมีที่ 57 67 87 97 ตัวชอบ 37 แล้วก็ 27 นะคะวันนี้รู้สึกว่ามะยมแดงเน้นมาเป็นพิเศษเลยนะชอบ 37 27 3 ตัวหลักร้อยวางที่ 7 นะคะ 737 แล้วก็ 727 ค่ะทุกคน อันนี้ตำราของมะยมแดงนำโชคค่ะ
ต่อด้วยแนวทางลาวนะคะของแอดมินเอสนะคะเดี๋ยวแอดมินโชว์งวดวันจันทร์เนาะซึ่งเป็นชุดเต็มนะคะ ซึ่งชุดเต็มเขาจับคู่ให้ 98 แล้วเขาก็เขียนข้อความกำกับไว้ด้วยเนาะว่า 9 กับ 6 กลับหัวด้วย ซึ่งถ้าใครตามนะคะถ้าชอบ 98 ถ้ากลับหัวก็น่าจะเป็น 68 ซึ่งลาววันจันทร์ออก 68 นะคะ ก็คือออกล่าง 68 นะคะสรุปคือแอดมินเอสนะคะชุดเต็มสอบผ่านที่ 68 ล่างแล้วกันเนาะส่วน 17 กันยายนแอดมินก็ไปหามานำเสนอให้ต่อนะคะ ชุดเต็ม 40 42 46 48 49 90 92 96 98 แล้วก็เบิ้ลที่ 99 นะคะ อันนี้ชุดเต็มของแอดมินเอสนะคะ สมาชิกเพิ่มเติมนะคะด้วยชุดงบน้อยนะคะตำราวของแอดมินเอสวิ่งรูด 2 แล้วก็ 3 เน้นที่ 2 ค่ะ จับคู่ที่ 2 3 2 9 2 6 3 3 3 9 แล้วก็ 36 นะคะ 2 3 2 9 2 6 3 3 3 9 แล้วก็ 36 ชุดเต็มแล้วก็งบน้อยแอดมินเอสค่ะ
ส่วนแนวทางนะคะยายเทราดูรอบวันจันทร์อันสดใสเนาะคุณยายให้เด่นวิน 82539 นะคะ 82539 ทุกคน 82 มาคู่หน้าเลย ถ้าใครตามเอาไปกลับ เอาไปจับนะคะ น่าจะมีโอกาสได้บน 28 อยู่เนาะ โอเคนะคะ แนวทางของคุณยายแอดมินนำเสนอเพื่อเอาไว้เป็น guideline ในการจับตัวเลขนะคะ ยายเทราพารวยนะคะ วันพุธสุดสดใส วันนี้ให้พี่วินที่ 01679 ค่ะ มี 0 มี 1 มี 6 มี 7 แล้วก็มี 9 ตัวเลขเด่นวินของคุณยาย 5 ตัวนะคะ 01679 ทุกคนพิจารณาดูได้เนาะ ส่วนแนวทางลาวนะคะของทะเลใจ รอบวันจันทร์ที่ 15 วิ่งรูด 8 นะคะ ตัวเด่นเข้า จับคู่ไม่เข้านะคะ สมาชิกแอดมินเช็ค 3 ตัวก่อน3 ตัวก็ไม่เข้านะคะมาดูของงวดวันที่ 17 นะคะ ทะเลใจให้วิ่ง 4 แล้วก็ 8 จับคู่ที่ 58 78 98 49 45 46 47 48 อันนี้ 2 ตัวชุดเต็ม แล้วก็ 3 ตัวมี 548 648 748 948 578 แล้วก็ 589 มี 4 ตัววินด้วยนะคะทุกคนฝากพิจารณาเหมือนเดิมเนาะสำหรับทุกๆแนวทางที่แม่ศรีนวลได้นำเสนอนะคะ รอบเมื่อวานเป็นวันออกผลไทย เมื่อวานใครไม่ได้โชคกับไทย วันนี้ขอให้ได้โชคกับตำลาวนะโอมเพียงค่ะ ช่วงเช้านี้ก็แนวทางยังปล่อยมาไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแอดมินก็จะนำเสนอเท่าที่แอดมินหาข้อมูลมาได้เนาะส่วนภาพนี้คือลาวของเจริญนะคะแอดเจริญตัววิ่งรูด 8 มาเนาะจับคู่ไม่เข้าค่ะ โอเคนะทุกคนส่วน 17 กันยายนตำลาวแอดเจริญนะคะ ให้วิ่งรูด 3 แล้วก็ 5 จับคู่ที่ 39 33 34 59 53 54 เน้นวงกลม 59 54 นะคะ วิน 3594 หลักร้อยวันนี้พิเศษมีหลักร้อยให้ด้วยคือ 8 แล้วก็ 6 ค่ะตำลาวแอดเจริญค่ะ
ส่วนแนวทางนะคะตำลาวสูตรโบราณ คือจำได้ว่าสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์นำเสนอให้แล้วแนวทางเข้ามารอบวันจันทร์แอดมินจะนำเสนออีกหาข้อมูลไม่เจอเลยทุกคน สมาชิกก็ถามหากันหลายท่านอยู่เนาะต้องขออภัยด้วยนะคะที่หาข้อมูลไม่เจอ เอาวันนี้แอดมินได้มานะคะของวันที่ 17 ก็ฝากพิจารณาของ 17 กันยาเลยแล้วกันเนาะโบราณวันนี้ให้เด่น 6 แล้วก็ 8 จับคู่เด่น 6 6 0 6 1 6 4 0 2 นะคะ กัน 62 ส่วนตัวเด่น 8 จับคู่ที่ 81 85 80 89 85 นี่ก็เป็นผลไทย 6446 นี่ก็เป็นผลไทยงวดวันที่ 16 กันยายนทุกคนถ้าสังเกตดูถ้าเป็นผลจากรัฐบาลไทยนะคะตำลาวนะสำนักงานเอกชนเขาชอบปิดรับนะ ทุกคนโอเคเนาะฝากพิจารณาเหมือนเดิม 3 ตัว 160 902 780 แล้วก็ 681 วงกลมเป็นตัวเน้นนะคะ อันนี้ลาวสูตรโบราณฝากพิจารณาวันพุธเลยเด้อ
ส่วน
นับเงินนะคะตำลาวรอบวันจันทร์ที่ 15 กันยายน ไม่เข้านะผลลาว 6828 เนาะแอดมินก็ตามต่อให้นะวันพุธที่ 17 4 ตัววิน 1763 3 ตัว 763 แล้วก็ 214 จับคู่ 2 ตัวชุดเต็ม 76 13 24 63 แล้วก็ 71 ตำราของนับเงินนะคะมี 5 คู่เนาะส่วนพี่ควายคนโก้นะคะ สมาชิกแอบเสียดายเนาะให้เม็ดเดียว 98 ถ้าสมาชิกตามไปกลับหัวเล่นน่าจะได้ 68 อยู่นะทุกคนแอดมินเสียดายมากเลย ขออนุญาตตามนำเสนอต่อให้นะคะ 17 กันยายนพี่ควายให้วิ่งรูด 6 เม็ดเดียวให้ 65 นะคะ 3 ตัวให้ 967 จับคู่ 2 ตัวชุดเต็ม 67 69 แล้วก็ 79 ตำเหล่าพี่ควายคนโก้นะคะมีเผื่อมีคนตามเนาะทุกคนรอแนวทางไหนนะคะคอมเมนต์ได้เลย อันนี้เป็นคลิปแรกของช่วงเช้าแนวทางอาจจะน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเจ้าของแนวทางก็ทยอยปล่อยออกมาส่วนมากจะชอบปล่อยช่วง5โมงกว่าๆกันเยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกทีช่วง เที่ยงละกันเนาะประมาณเที่ยงตรงนะคะทุกคนโอเคนะสำหรับคลิปนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ